นายกอิสราเอลยกหูเศรษฐายืนยันให้ความช่วยเหลือตัวประกันเต็มที่ เบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยกหูเศรษฐาเสียใจแรงงานไทยเสียชีวิตยืนยันให้ความช่วยเหลือตัวประกันเต็มที่ขณะเศรษฐาย้ำคนไทยไม่ได้อยู่ในความขัดแย้ง วันที่ 1 พฤศจิกายน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวภายหลังการหารือกับนายเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลโดยนายกอิสราเอลเป็นฝ่ายโทรศัพท์มาแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียของคนไทยซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่มีส่วนรู้เห็นพร้อมยืนยันว่าจะทำเต็มความสามารถในการให้การช่วยเหลือตัวประกันของไทยให้ออกมาได้อย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุด ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยังได้กล่าวกับนายเศรษฐาว่าหากทางการไทยต้องการขอความช่วยเหลือก็ขอให้ประสานมาซึ่งตนได้กล่าวกับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลว่าขณะนี้คนไทยแจ้งความประสงค์ในการเดินทางกลับเกือบทั้งหมดแล้วแต่หากมีคนไทยประสงค์จะเดินทางกลับก็ขอให้ทางการอิสราเอลอำนวยความสะดวกให้เนื่องจากหากมีการประสงค์ขอเดินทางกลับแสดงว่าสถานการณ์การสู้รบภายในอิสราเอลนั้นรุนแรงขึ้นอีก จึงจำเป็นต้องมีการขอความช่วยเหลือให้นำคนไทยมายังพื้นที่ปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีการสอบถามถึงเดดไลน์การช่วยเหลือตัวประกันซึ่งทางนายกรัฐมนตรีอิสราเอลกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มียังเจรจาอยู่ขณะเดียวกันตนยังร้องขอให้ทางการอิสราเอลดูแลคนไทยยอที่อยู่ในพื้นที่ให้ดีที่สุดและตนได้กล่าวย้ำไปว่าคนไทย 30,000 กว่าคนที่อยู่ในอิสราเอลไม่ได้ไปมีส่วนขัดแย้งเราไปช่วยพัฒนาประเทศในด้านการเกษตรซึ่งทางนายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็เข้าใจและไม่ได้มีข้อสงสัยว่าคนของเราไปทำอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควร และหวังว่าคนไทยจะเดินทางกลับไปยังอิสราเอลอีกครั้งหากทุกอย่างเรียบร้อยและลงตัวและพร้อมที่จะอำนวยความสะดวก โดยหากมีความคืบหน้าท่านจะโทรมาบอกโดยตรงหรือหากมีการต่อรองที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างท่านก็จะบอกมา ซึ่งตนก็ได้บอกไปว่าเราเปิดหมดทุกอย่างอะไรก็ได้ขอให้นำคนไทยกลับบ้านโดยเร็วที่สุด ซึ่งในช่วงค่ำของวันนี้ตนจะโทรหาไปยังนายปานปรีพหิทธานุกรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถึงความคืบหน้าหลังเดินทางไปเจรจาอย่างกาตาร์และอียิปต์ อย่างไรก็ตามนายเศรษฐายืนยันว่าขณะนี้ไม่มีเรื่องนายจ้างจ่ายค่าแรงล่าช้าแล้วเนื่องจากก่อนหน้านี้ตนได้เน้นย้ำกับเอกอัครราชทูตไปซึ่งเอกอัครราชทูตก็ยืนยันกลับมาแล้วว่าขณะนี้ไม่มีแล้ว